สวัสดีครับ สำหรับเหรียญเงินรัชกาลที่ห้า ชนิดราคา หนึ่งเฟื้องนั้น จะมีผลิตออกมา แปด แบบ คือ ในปีแรก จะไม่ระบุปีที่ผลิต ไว้ที่เหรียญด้วย และจะเริ่มระบุปีที่ผลิต ในปีรศหนึ่งสองหนึ่ง ซึ่งจะระบุเลข หนึ่งสองหนึ่ง ไว้ใต้คำว่า เฟื้องหนึ่ง และจะเริ่มระบุในปีต่อๆมา คือ หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองหก และปีสุดท้าย หนึ่งสองเจ็ด ซึ่งจากที่เคยได้พบเห็นเหรียญตามตลาดขายเหรียญ หรือตามเว็บไซต์ออนไลน์ ก็จะพบเหรียญปลอมปะปนวางขายอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะเหรียญในปีแรก ที่ไม่ได้ระบุปีพศที่ผลิตไว้ กับปี หนึ่งสองเจ็ด ซึ่งเป็นปีสุดท้าย โดยในคลิปนี้ ผมก็จะได้นำเหรียญตัวอย่างของเหรียญปลอม ซึ่งเป็นเหรียญในปีแรก ที่ไม่ได้ระบุปีพศที่ผลิต ซึ่งได้พบเจอมา จากเว็บไซต์ออนไลน์ มาเปรียบเทียบจุดสังเกต ที่มีความแตกต่าง ออกไปจากเหรียญแท้ ให้ได้รับชมกันนะครับ โดยเหรียญทางด้านซ้ายมือ จะเป็นเหรียญปลอม ที่ได้พบเจอมา ส่วนเหรียญแท้จะอยู่ทางด้านขวามือ เดี๋ยวลองนำเหรียญมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ โดยเริ่มจากเหรียญด้านซ้ายมือก่อนนะครับ เหรียญด้านซ้ายมือนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ จะสังเกต ในส่วนของ พระบรมรูปนะครับ ก็จะมีขนาดที่ดูค่อนข้างเล็กนะครับ ตัวหนังสือที่อยู่รอบพระบรมรูปนะครับ ก็จะมีลักษณะเรียวเล็กนะครับ ถ้ามองลงไปตรงๆนะครับ ก็จะสังเกตเห็น ขอบแหลมของฟันเฟืองนะครับ มีลักษณะยื่น ล้นออกมาจากขอบเหรียญนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ จะสังเกตเห็นขอบฟันเฟืองนะครับ มีขนาดเรียวเล็ก และถี่นะครับ เมื่อลองใช้ปลายนิ้วสัมผัสดูนะครับ ก็จะมีลักษณะ คล้ายจะมีความคมอยู่เล็กน้อยนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ จะสังเกตว่า ตัวหนังสือนะครับ ด้านซ้าย ด้านขวา และด้านล่างนะครับ จะมีลักษณะที่เรียวเล็กนะครับ ที่สัญลักษณ์ตาแผ่นดินนะครับ ก็จะมีลักษณะ ดูเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราลองนำเหรียญแท้มาเทียบกับเหรียญปลอมดูนะครับ เหรียญปลอมจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนเหรียญแท้จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ จะสังเกตว่า ในส่วนของพระบรมรูปนะครับ เหรียญปลอมจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับ ครับ อันนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ส่วนด้านตัวหนังสือนะครับ เหรียญปลอมก็จะมีขนาดที่เรียวและเล็กกว่านะครับ ระยะห่างนะครับ ของตัวหนังสือ ไปจนถึงขอบเหรียญนะครับ เหรียญปลอมจะมีขนาดที่ห่างกว่าเหรียญจริงนะครับ เหรียญจริงจะดูมีระยะที่แคบกว่านะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ เหรียญปลอมนะครับ จะมีขนาด ฟันเฟืองที่ถี่ และเรียวกว่าเหรียญแท้นะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ในส่วนของตาแผ่นดินนะครับ เหรียญปลอมก็จะมีลักษณะที่เล็กกว่านะครับ ในส่วนของตัวหนังสือนะครับ เหรียญปลอมก็จะมีลักษณะเรียวและเล็กกว่า อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ครับ ลองเทียบดูนะครับ เดี๋ยวเราลองนำเหรียญมาชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ เหรียญปลอมจะหนักอยู่ สองจุดเก้า กรัมนะครับ ส่วนเหรียญแท้นะครับ จะมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดเก้ากรัมนะครับ หวังว่าไม่ได้รับชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูลและแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจสะสมเหรียญกระสาบกันได้บ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ